เอาหูมาใกล้ๆจะบอกอะไรให้ฟัง มีคนถามว่าเลี้ยงไก่ชนไปเพื่ออะไรโถโถโถบางคนก็ชอบคิดว่ามันไร้อนาคต มันเป็นแค่วัยเทาเทาอ้ายนั่นมันเป็นความคิดแบบรั้วบ้านเล็กยิ่งกว่ารั้วคอกไก่ คนเลี้ยงไก่ชนซะอีกนะจ๊ะ ในวงการเขามีเซียนตัวจริงไก่เก่งนี่แหละ ลงสังเวียนแต่ละที เงินมันไหลเร็วยิ่งกว่าเปลี่ยนหน้านักการเมืองซะอีกจะบอกให้ บางคนเขาเลี้ยงเพาะพันธุ์ขายพ่อพันธุ์เนี่ยโปรไฟล์ดังยิ่งกว่าดาราบางคนซะอีก เพราะว่าเขาต้องบำรุงอย่างไฮโซจ้ะ เพราะว่ามันคือตัวทำเงินของซุ้มเขา มีเลี้ยงเอาสวยเอาบารมี บางตัวก็ประกวดเชิดเชิดเดินยาวกว่าเดินพรมแดนซะอีกแถมยังไม่เคยเหยียบกับดักเหมือนกับเพื่อนบ้านเราบางประเทศ ที่บอกว่าไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่จ้า แต่ในสนามจริงใครเดินพลาดนี่เจ็บจริงนะจ๊ะ ไก่เก่งก็เหมือนนักการเมือง บางตัวก็ฉลาดแต่หมดแรงไวบางตัวไม่ฉลาดเอาซะเลยฮึดสู้จนสุดบาทาจ้ะ Listen to me ไก่เก่งจะชนะได้ก็ต้องสายเลือดดีบำรุงดีฝึกดี ลงสนามและพร้อมตีกลับ เหมือนบางคนที่พร้อมตีข่าวมากกว่าตีศัตรู Understand ที่แปลว่าเข้าใจไหมคะ